จุงกะและสวัสดีแม่เอาบางปะโอนกรุบกรุบคะเนียสุขสบายกรึงคะเนียให้เนาะสวัสดีจากออสซี่จ้าหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงจะสบายดีบางปะโอนในทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยภาษาบ้านงาก็แปลว่าพี่น้องจ้าบางครั้งงาก็พูดบางปะโอนบางครั้งงาก็พูดว่าท่านผู้ชมก็แปลความหมายเดียวกันนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมจ๋าเข้าใจตรงกันเนาะจะเจอกับบุหงาเช่นเดิมนะคะวันนี้บุหงาจะพาท่านผู้ชมอะไรไปทำอะไรนั่นล่ะคะวันก่อนที่จะไปฟังเรื่องอันนั้นมาฟังวันนี้โควิดที่รัฐเพิร์ธมีกี่คนจำนวนคนติดโควิดวันนี้ เจ็ดพันเจ็ดสิบห้า คนตัวเลขคนติดทั้งหมด สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คนจ้าเมื่อวานน่ะได้รับอีเมลจากโรงเรียนประมาณบ่ายสามโมงครึ่งบอกว่าเด็กนักเรียนของโรงเรียนลูก ชูใจเป็นเล่นบาสเกตบอลเมื่อวันเสาร์กลุ่มเด็กผู้หญิงม หนึ่งเนาะแล้วหนึ่งในนั้นมีคนติดโควิด แล้วให้นักเรียนที่ไปเล่นวันนั้น กรุณาตรวจ โควิด ที่บ้านหรือไม่ก็ไปที่ที่ รัฐบาลเขาจัดไว้ให้ ตกใจมากเลยอ่ะเพราะว่างานก็ไปรับลูกเหมือนกันวันนั้นแล้ว คิดมากเลยค่ะเพราะว่าประเด็นโกนก็ถ้าโกนเจ็บประเด็นโนยประเด็นกับมันโนพองที่ต้องเธออย่างขนาดถ้าลูกติดมาแล้วสามีก็ไม่ได้อยู่ด้วยไม่รู้จะทำยังไงคิดหนักมากก็เลยตัดสินใจตรวจเพราะว่าแฟนก่อนที่จะไปลงเรือเขาก็ซื้อที่ตรวจไว้ให้ที่บ้านพอตรวจเสร็จ ผลออกมาบองโปนโอ้ยโล่งใจมากๆเลยค่ะลูกไม่ติดโควิดดีใจมากเลยเพราะว่าทางโรงเรียนเขาบอกว่าถ้าใครติดโควิดให้กักตัวอยู่ที่บ้านเจ็ดวันแต่ถ้าใครไม่ติดโควิดตรวจเสร็จแล้วเอาผลตรวจส่งอีเมลให้ครูครูก็จะส่งไปทาง รัฐบาลเนาะแล้วก็สามารถมาโรงเรียนได้ตามปกติแต่เลิกเรียนปุ๊บห้ามไปไหนทั้งสิ้นภายในเจ็ดวันแล้วก็ตรวจอีกครั้งเมื่อวันอาทิตย์ต่อวันเสาร์ต่อไปงานนี้โล่งอกเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋าอ๋อแล้ว จบ วันนี้มีอะไรนั่นแหละคะบองปโอนจ๋าวันนี้ เมื่อเช้าได้รับโทรศัพท์ว่า จะพาช่างพรมเขามาจะปูพรมพรุ่งนี้เขาก็เลยโทรขอกุญแจบ้านให้อ่าเขาจะเอาพรมมานี่ค่ะพรม อันนี้เขาก็เอาพรมมาไว้แล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ที่ด้ามที่ตักขยะ อันนี้พรม เขาเอามาไว้แล้วเมื่อประมาณบ่ายบ่ายโมงตอนนี้มันจะบ่ายสองแล้ว เขาบอกว่าขอกุญแจอยู่ไหนแล้วก็เอาให้เขาแล้วก็เอามาวางไว้พรุ่งนี้เขาจะปูนะจ๊ะ ง้อน้ำตกลื่น ทำความสะอาดจ้า เราจะไม่กวาดหมดนะ เอาขอบขอบออกมาเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาชม เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ และเพื่อนในอนาคต เธอตะกาเลย เรียนวาสนาบานเธอตะกาก็ได้มันคือมันโลกพอ ทำอะไรทำเอง แต่ช่างไม่ได้ติดต่อเองนะจ๊ะเพราะว่าติดต่อแล้วก็ มาดูงานดูงานเสร็จเขาก็ไปสามีเนาะดูงานช่วยกันออกแบบช่วยกัน เพราะช่างที่นี่นัดวันเวลาเป็นเดือนเป็นปี อย่างช่างปูพรมบริษัทเขาอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ หมู่บ้านนี้อยู่ใน แหล่งชุมชนอยู่ในตัวตำบลใกล้โรงเรียนมัธยม สถานีตำรวจโรงพยาบาลโรงเรียนอา คล้ายๆในตัวอำเภอจะแหล่งช้อปปิ้ง ทุกสิ่งทุกอย่าง ประมาณสองนาทีก็ถึงจ้ะไปซื้อกับข้าว ตลาดสด เอาไว้เดี๋ยวเขามาปูพรุ่งนี้มันจะได้ไม่ยาก พักหน่อยค่ะท่านผู้ชมจ้า หลายคนอาจจะสงสัยเหมือนกันใช่ไหมคะว่าติดต่อช่างยังไงอย่างแรกเลยนะคะก็คือก่อนที่เราจะมาซื้อบ้านแล้วก็มาดูว่าแล้วก็ต้องต่อเติมอะไรมากในสิ่งที่เราพอใจถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ก็ตาม อย่างเช่นปูพรมอันนี้งานพรมเป็นงานที่ง่ายแล้วก็เร็วค่ะท่านผู้ชมค่ะขั้นตอนแรกเลยเราก็ search หาบริษัทที่อยู่ใกล้แล้วก็นัดวันเวลาไปเลือกพรมบริษัท ไปเลือกพรมแล้วก็นัดวันเวลาแล้วก็จ่ายวางค่ามัดจำแล้วก็ตกลงกันว่า มัดจำเท่านี้ทำได้วันไหนอะไรยังไงรวมอะไรมั่งเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดนะคะร้านนี้อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี้จ้ะเลยไปประมาณหนึ่งกิโลเกือบเกือบสองกิโลค่ะเลยแหล่ง shopping center ไปเลยห้างใหญ่ไปประมาณหนึ่งกิโลกว่าค่ะ สองกิโลกว่าเลยจากห้างใหญ่ไปหนึ่งกิโลกว่าจากห้างจากบ้านเขามาบ้านงาก็เกือบ สามกิโลพรมนี้ก็เป็นบริษัทเดิมแล้วก็สีใหม่เฉยๆเลือกตัวเดิมเพราะว่างานเลือกสีสีเก่ามันเป็นสีเทาแล้วก็มันไม่มีแต่มีก็ต้องเดือนพฤษภาคมนานค่ะก็เลยเอาอันนี้อันนี้มีในร้านเลยมาจากเมลเบิร์นสั่งมาปุ๊บเขาก็ติดต่อมาเมื่อวานบอกว่าวันนี้เธอมาเข้าเปิดประตูให้ฉันได้ไหมฉันจะเอาพรมไปลงแล้วพรุ่งนี้ฉันจะมาทำได้ค่ะแล้วก็เลยมาเปิดให้เขาเขาก็เอาพรมเข้ามาวางไว้พรมภาษาอังกฤษก็เรียกว่า carpet car ก็แปลว่ารถ pet ก็เป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็เอามารวมกันก็เป็น carpet ค่ะท่านผู้ชมคะ แล้วสงสัยนะคะว่าติดต่อช่างยังไงนะคะนัดวันและวันเวลาได้แล้วแล้วก็คุยกันสามีติดต่อทุกอย่าง แล้วถ้าขาดเหลืออะไรช่างจะโทรไปหาสามีก่อนแล้วก็สามีจะโทรมาคุยกับงาแล้วก็ช่างก็จะโทรมา confirm กับงาอีกทีแล้วงาเข้าใจคุยสื่อสารกันรู้เรื่องไหมตอบเลยนะคะว่าไม่ <laughs> เข้าใจอยู่จ้าตอนแรกกี้ก็โอยอ่ะ โทรมาแล้วคุยกับเขาบอกว่ากรุณาใช้ภาษาภาษาอังกฤษกับฉันเป็นภาษาพื้นฐานนะถ้าเป็นทางการมากเกินไปฉันจะงงตอนนี้ก็งงเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมจ้า นั่นแหละค่ะคือการติดต่อช่างคือสามีผ่านสามีก่อนถ้าติดต่อสามีไม่ได้จริงๆเขาจะค่อยโทรมาหางานและทุกอย่างสามีก็จะพูดบอกงานไว้หมดว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเดี๋ยวเขาอาจจะติดต่อฉันไม่ได้เพราะฉันอยู่ในเรือบางทีสัญญาณก็ไม่ดีเขาก็จะติดต่อเธอโดยตรงเธอก็ต้องเจรจาตกลงแล้วมันก็เป็นบ่อยแล้วงานก็เข้าใจค่ะท่านผู้ชมจ้า อันนี้พิธีการปูพรมของเขาก็ปูอันนี้ก่อนนะปูโฟมก่อนแล้วก็ปูพรมทับที่หลังแล้วก็เอาตะปูยางเป็นปืนหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่อุปกรณ์ของเขานะบางคนก็ใช้ตะปูยิงแบบไฟฟ้าล็อกมันไว้ก็แค่นั้นแหละค่ะทำวันเดียวก็เสร็จเพราะว่ามันจะพกข้างบนแล้วก็บันไดเท่านั้นงานพรมเป็นงานอะไรที่ง่ายแล้วราคานี้รวมกับค่าส่งด้วยไหมแต่ก่อนอยู่เมลเบิร์นทำเสร็จเขาจะไม่อ่าเขาทิ้งของทุกอย่างไว้ให้เราเลยตอนแรกเราคิดว่าเหมารวมทั้งหมดแล้วรวมทั้งค่าเก็บขยะด้วยไม่ได้นะคะท่านผู้ชมจ๋า อ่า จะคุยกับช่างทั้งทีต้องถามว่าเธอจะเก็บขยะให้เราด้วยไหมหรือว่าต้องทิ้งขยะให้เราเก็บไว้เองถ้าเราเอาขยะ ถ้าเราไม่คุยเขาก็จะไม่ทำไม่ถามไม่อะไรกับเราแล้วก็จะคิดรวมๆไปเลย แต่ถ้าเราคุยกับเขาดีๆให้รู้เรื่องก็จะเป็นราคาเท่านั้นเท่านี้รวมราคาเท่านี้เก็บขยะไปทิ้งให้ฉันด้วยได้ไหมเขาก็ว่ากันไปตามนั้นนะคะท่านผู้ชมจ๋าอันนี้รวมราคาเขาเอาไปหมดเอาเหมาไปทิ้งหมดด้วย ไม่งั้นเราก็ต้องไปจ่ายค่าขยะเองค่ะท่านผู้ชมหมายถึงเราก็ไปหารถ มา ต่อรถพ่วงเนาะรถพ่วงมาต่อแล้วก็เอาของขยะรีไซเคิลขยะปูนขยะถังสีเนี่ยมันแยกประเภทกันแล้วต้องไปทิ้งคนละที่แล้วก็เสียค่าขยะเนี่ยแพงค่ะเริ่มตั้งแต่รถกระบะรถสิบล้อรถหกล้อรถความความหนักความเบา สองร้อย ขึ้น สองร้อย ก็เกือบเกือบ สี่พัน ขึ้นค่ะท่านผู้ชม อันนี้เราต้องคุยกับช่างให้รู้เรื่องมิฉะนั้นเราจะเป็นฝ่ายรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วจ้ะขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามามือในงานในงานนี้ก็ขอกำลังกายกำลังใจ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ก่อนจากไปก็ขอ subscribe หนึ่งทีนะจ๊ะฝากติดกดติดตามให้ด้วยจ้าจูกะและสวัสดีเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ